สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พาไป ก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านที่เคยกินข้าว พริกแกงเนื้อนะครับ นี่ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเทศบาลคลองมะเดื่อนะฮะ เราวิ่งมาจากสายสี่อันนี้พุทธสาคร ตรงไปนู่นก็เข้าสมุทรสาครมหาชัยนะครับผม เยื้องๆนี่ก็คือสีงามนะครับเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปแป๊บเดียว ตรงข้ามเทศบาลก็จะมีศูนย์รถออาทิตย์เนี่ยเจริญยนต์อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพาไป โอเค ไม่ไกลครับ ปากซอยวัดก็จะมีโตโยต้าอยู่นะศูนย์โตโยต้า เนี่ยศูนย์โตโยต้า เปิดไฟเลี้ยวรอเลยนี่ วัดแคราย วัดแคราย เราเข้ามาเนี่ย เข้ามาไม่ไกลครับ ประมาณ100 เมตร เนี่ย ร้านจะอยู่ฝั่งขวาเนี่ยมีป้ายอยู่เห็นไหม เนี่ยมีป้ายอยู่เนี่ยร้านอยู่ตรงนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ไปสั่งกันได้เลย สวัสดีครับ เรามาร้านเดิมครับร้านนี้ ครั้งก่อนที่ผมเคยลงไปมันเป็นผมสั่งข้าวนะ รู้สึกข้าว ผัดพริกแกงเนื้อมั้งถ้าจำไม่ผิด วันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวกันนี่ เดี๋ยวเรามาดูดิก๋วยเตี๋ยวยังมีอยู่ไหม
ก้อนนั้นหนูจำไม่ได้ละ
วันดีจ้า
สามก้อนเนาะ
นี่มาบีแมนของโปรดเราอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมาบีแมนไหมเนี่ยโชว์ดิ เนี่ยมาบีแมนครับผม เอา
สามก้อนนั้นคนอื่นเขาสั่งแค่สอง
สามก้อนเลย เนื้อเปื่อยลูกชิ้นเนาะน้ำตกข้นๆเดี๋ยวเรามาดูกัน
ใช่
เนี่ยเจ้าเนี่ยเนื้ออร่อยอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โอเคเนี่ยมาแล้วครับเนื้อนี่ บะหมี่เนื้อนี่ตะเกียบ
เจ้าน้ำให้หนูพี่เล็ก
นี่ฮะ ผักเคียงนี่ ผัก นี่ผักนี่เนื้อ เนี่ย เป็นไงครับน่ากินไหม นี่ เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย เป็นไงเด้งดึงๆเลยครับผม โอเค เยอะครับนี่ร้านนี้ ไม่ห่วงเครื่องครับจัดเต็มเต็ม เดี๋ยวผมขอปรุงก่อนครับผม
หลายคนเลยแหละ
นี่ นี่ลูกชิ้นที่นี่โกเด้งด้วยนะโกเด้งหรือโฮเด้งนะ
โฮเด็ก
โฮเด้งอันนี้ลูกชิ้นโฮเด้งนะไม่ใช่ลูกชิ้นโนเนมนะโฮเด้งนะอร่อย เนี่ย เดี๋ยวผมกินโฮเด้งอ่ะ เด้งในปากจริงครับผม โอเคเดี๋ยวขอปรุงก่อน เนี่ยน่าทานไหมมีพริกแบบพริกเผาด้วยนะ เนี่ย มีแบบไม่พริกเผาด้วยเนี่ย นี่ครับผม น่ากินไหม เข้ามาต้นซอยทาง อะไรนะซุปเปอร์มาร์เก็ตสีงามเนี่ยเข้ามาประมาณ50 เมตรอยู่ฝั่งขวา ใบสดๆสวยๆเลยครับผมเนี่ย ใบใหญ่ๆแล้วผม เราก็นึกว่าใบหูกวางเลยนะครับผม แต่ไม่ใช่ครับผมโหระพาเอ้ยกะเพราเอ้ยโหระพา นี่ คนกันนี่คนไม่ได้ครับผม นี่ไม่ชามเลยนะชามใหญ่นะเนี่ย ไม่พอนี่ถั่วผักอีก ถั่วงอกดิบอีกหน่อย หน่อยเดียวพอครับครึ่งโลพออย่าไปใส่เยอะ ใส่เยอะเดี๋ยวแม่ค้าก็ชาร์จค่าถั่วงอก ครับผม <laughs> โอเค แล้วมา ไป กล้วย เนี่ย ต้องมาลองครับอร่อยจริง นะครับ ดูน้ำเลย เด้งๆเลย ดูเนื้อ หมดแล้วผม